ก็ หลังจากทานอาหารอร่อยๆกันมาช่วงกลางวันแล้วเต็มที่นะคะ ช่วงบ่ายก็ถึงเวลานอนเอาไม่ใช่นะคะ <laughs> ถึงเวลาก็ถึงเวลาสัมมนานะคะของเราสัมมนาคณาจารย์รุ่นกลางค่ะ ซึ่งถ้าเราจำได้เราเคยมีการจัดสัมมนาของคณะครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมของอาจารย์ทั้งคณะ ครั้งนี้เป็นครั้งเรื่อง follow up นะคะจากครั้งที่แล้วเป็นครั้งที่สองนะคะก็จะจัดเฉพาะนะคะอาจารย์รุ่นเล็กรุ่นกลาง ซึ่งท่านคนนี้อยากจะให้มีการจัดทัพจัดกองทัพของคณะวิศวะสร้างพลังร่วมแรงร่วมใจกันมุ่งสู่เป้าหมายที่สำคัญนะคะเพื่อความเป็นเลิศและยั่งยืนของคณะวิศวะเรานะคะก็เอกสารท่านอาจารย์ทุกท่านได้รับแจกกันเรียบร้อยแล้วอยู่ในแฟ้มนะคะก็จะมีตั้งแต่เรื่องของกำหนดการนะคะวันนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันจนถึงกระทั่งเวลาประมาณสักสี่นาฬิกาสี่โมงนะคะในช่วง session หลักๆนะของวันนี้แบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันในช่วงเช้าค่ะท่านคณบดีจะนำเสนอในเรื่องของทิศทางการดำเนินงานของคณะทิศทางเป้าหมายและยุทธศาสตร์ของคณะในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวรวมถึงก็จะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะการเป็นคณาจารย์ในคณะวิศวะจุฬาเนี่ยผ่านประสบการณ์อย่างไรมาบ้างมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็มี ข้อเสนอแนะนะคะข้อแนะนำอย่างไรบ้างนะคะโดยที่เราก็จะมีการแบ่งเนื้อหานะคะโดยที่จะมีเอกสารประกอบคณาจารย์แต่ละท่านนะคะก็จะเห็นได้ว่านอกเหนือจากกำหนดการที่เราแจกไปแล้วนะคะก็ยังมีใน part PowerPoint นะคะในเรื่องของทิศทางของคณะแล้วก็จะมีเรื่องของแผนวิชาการเอกสารหมายเลขที่สองนะคะในระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางแล้วก็ระยะยาวมีเรื่องของการดำเนินงานด้านวิจัยของคณะวิศวะจุฬารวมถึงเรื่องของ Innovation Hub นะคะแล้วก็ด้านหลังสุดนะคะจะเป็นเอกสารเรื่องของขั้นตอน การขอตำแหน่งขอการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการนะคะตั้งแต่พศรสแล้วก็สนะคะรวมถึงสุดท้ายนะคะจะเป็นเอกสารแบบสอบถามนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์ของคณะที่ดำเนินการไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ยุทธศาสตร์ของคณะที่จะดำเนินการไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราอยากได้ feedback จากคณาจารย์ทุกท่านค่ะว่าสิ่งที่ดำเนินการไปแล้วนะคะท่านคณาจารย์เห็นว่าอย่างไรสิ่งที่กำลังจะดำเนินการต่อไปท่านคณาจารย์มีความคาดหวังกับโครงการเหล่านี้อย่างไรหรือมีโครงการอื่นๆเพิ่มเติมอย่างไรบ้างที่ท่านคณาจารย์เห็นว่าอยากให้คณะวิศวะบ้านอันอบอุ่นของเราเนี่ยนะคะเพิ่มเติมนะให้ผู้บริหารเพิ่มเติมทำเพิ่มให้นะคะก็จะมีเอกสารทางด้านหลังเป็นแบบสอบถามนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้ที่ขอเป็นผลลัพธ์สำคัญนะคะจะเป็นเอกสาร สีเขียว นะคะอาจารย์ทุกท่านได้รับแจกเอกสารสีเขียวนะคะก็จะมีรูปสวยงามนะคะคือรูปบ้านของคณะวิศวะนะคะแล้วก็รูปของทิศทางเป้าหมายในอนาคตคณะวิศวะสิ่งที่สำคัญจะเป็นด้านหลังนะคะก็จะเป็น part ที่เป็นเรื่องของ พันธสัญญานะคะ นะคะของเอ่อท่านคณาจารย์นะคะแล้วก็เอกสารชุดนี้จะถูกนำส่งไปให้กับท่านหัวหน้าภาคนะคะแล้วก็ท่านคณบดีได้เก็บไว้ด้วยนะคะและตัวท่านอาจารย์เองก็จะมีเก็บไว้หนึ่งชุดเช่นเดียวกันนะคะเอกสารชุดนี้เราถือว่าเป็น commitment นะคะระหว่างกันก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านคณบดีนะคะกล่าวเปิดแล้วก็นำเสนอเรื่องของการบรรยายนะคะเรื่องของการต้อนรับคณาจารย์ทุกท่านซึ่งท่านคณาจารย์ก็อยู่กับเรามาเกินห้าปีแล้วเข้าสู่บ้านอันอบอุ่นและมีความสุขของเรานะคะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีทุกคนครับก็หลังจาก ทานอิ่มแล้วนะตอนนี้ก็ได้เวลาฟังไม่ใช่ฟังเทศนะ การ มาคุยกันทำไมถึงมีวันนี้ผมเล่านิดหนึ่ง ก็หลังจากมาบริหารคณะได้ประมาณสักเท่าไหร่ละหนึ่งปีเจ็ดเดือน นะ หนึ่งปีเจ็ดเดือน ก็มานั่งดูบริบทเอ๊ะคณะเราจะทำยังไง นะทำไงถึงจะ ให้คณะเราเดินหน้าต่อไปได้ดี ดีแล้วก็ต้อง ยั่งยืนด้วยนะก็มานั่งดูหลังจากประมวลดูแล้ว ก็พบว่าจากอาจารย์ประมาณสองร้อยเก้าสิบคนที่มีอยู่ในคณะ เราก็มีส่วนใหญ่ คณาจารย์ในคณะส่วนใหญ่ถ้าเป็นทีมฟุตบอล ก็จะเป็นกองหลัง กับกองเชียร์ เยอะ กองหน้ากับ กองกลางไม่มาก นะเพราะฉะนั้นก็เลยคิด เรา ทำโครงการสร้างกองหน้า นะสร้างกองหน้าเป็นหลักเพราะตอนนี้หลังจากมาประมวลดูเช่น ไปโครงการ ไอ แอล พี ไปติดต่อนู่นนี่นั้น พอกลับมา ไม่มีคนทำอันนี้คือปัญหา กลับมาในขณะที่เวลาเราคุยกันข้างในก็จะบอกว่าหรือมีเสียงหลายส่วนบอกว่า ไม่มีทุนไม่มีเงินไม่มี resource มาให้ทำ พอไปข้างนอกมี resource อะไรกลับเข้ามา ก็ปรากฏหาคนทำไม่ได้ ไม่ตรงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็เอ๊ะ ตรงนี้คือสิ่งที่เราขาดในขณะที่เมื่อเปรียบเทียบ กับอีกแห่งหนึ่งเช่นมจทมจทวิ่งสู้ฟัด ทุกทุกสนาม นะนั่นก็คือเขา เปรียบเสมือนเป็นนักเตะเนี่ยวิ่งพล่านตลอด เล่นทั้งเกมในขณะที่ของเราเดินเดินวิ่งวิ่งบ้างหยุดบ้างพักบ้างอะไรเงี้ยนะ อยู่ตรงไหนเราสมมติเราเล่นกองหน้าเราก็ยืนกองหน้าอยู่กองหลังเราก็เล่นกองหลังไม่ไม่ขยับขึ้นไปช่วยกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเอ้ย ต้องมาปรับทัพใหม่ นะก็มาคุยกันว่าเออก็เลย จัดเรื่องเมื่อเช้าพบกับ รุ่นเล็กไป นะช่วงบ่ายก็พบกับรุ่นกลาง รุ่นกลางไม่ได้แปลว่าแก่ นะรุ่นเล็กนี่ต้องการอะไร รุ่นเล็กเนี่ยเมื่อเช้านี้บอกไปแล้วว่าผมเองต้องการที่จะให้รุ่นเล็ก ได้รับการ inspire นะให้รู้ว่างานที่เราทำเนี่ย มีความสำคัญมากนะ มีโอกาสเยอะไม่ใช่แค่เช้าตื่นมาโอ้ย ต้องไปสอนหนังสืออีกแล้วเว้ย นะยังมาโอ้ย มาที่ทำงาน รู้สึกอยากมามีงานสำคัญเยอะแยะ นะงานที่เราทำสำคัญมาก นะคนที่ ดีๆสังคมที่รอเราที่เราจะไปทำเนี่ยมีอีกมากมายรู้สึกเอองานเราสำคัญว่ะอันนั้นคือรุ่นเล็ก คราวนี้รุ่นกลางเนี่ยอยากจะมีอะไร รุ่นกลางเนี่ยอยากจะบอกว่า ผมตั้งเป้าไว้ นอกจากจะสร้างกองหน้าจากรุ่นกลางแล้วเนี่ยอยากจะบอกรุ่นกลางรุ่นกลางเนี่ยช่วย อยากจะ enforce empower empower ให้กับ กับรุ่นกลาง รุ่นกลางต้องไปช่วยขับเคลื่อนภาค ขับเคลื่อนคณะ มี participation มีส่วนร่วม ในการที่จะเออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะเพราะรุ่นกลางเนี่ยเห็นมาเยอะแล้วเพราะต่อไปรุ่นกลางจะต้องไปเป็นรุ่นใหญ่ต่อ นะก็รีบฝึกตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่าปัญหาของคณะเท่าที่มาดูเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการบริหารเยอะ นะปัญหาในการบริหารมีเยอะแยะทั้ง ระดับภาควิชาระดับห้องแลบจนกระทั่งมาระดับคณะมีตลอด เพราะฉะนั้น ทำให้ผมคิดว่าเออ คณาจารย์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็เป็น คนที่มีความชำนาญทางด้านวิชาการแต่พอไปเรื่องบริหาร มันไม่ค่อยดี มันเหมือนกับที่พูดกันในระดับมหาวิทยาลัยว่าเอาอาจารย์ดีๆมาบริหาร นะ ก็เท่ากับทิ้งอาจารย์เก่งๆไปได้ผู้บริหารห่วยๆมานะก็ต้องสะท้อนถึงตัวผมด้วยนะว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเออจัดพบรุ่นกลางด้วย นอกจากที่ผมอยากเห็น กองหน้าในคณะเพิ่มขึ้น ทำไมถึงต้องเป็นกองหน้าผมพูดอะไรอย่างอย่างนี้หมายความว่าอย่างไง ถ้าเปรียบเทียบ ผมเชื่อว่ากองทัพของเรากองทัพของคณะวิศวะเนี่ยเป็นกองทัพที่เข้มแข็งมาก นะทั้งแม่ทัพทั้งลูกทัพต่างๆฝีมือดีเต็มไปหมด เพียงแต่ ไม่ขยันวิ่ง นะไม่ได้ฝึกซ้อมไม่ได้จับอาวุธ นะพอถึงเวลาจะต้องใช้อืมรู้สึกมันล้านะกล้ามเนื้อไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยเออ ทำให้ร่างกายมันฟิตหน่อยนะวันวันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า พบกับรุ่นกลางคือพวกเราด้วยนะ โดยที่อยากจะ ให้รุ่นกลางเนี่ยเป็นตัวที่ส่งทอดพลังอำนาจในการช่วยขับเคลื่อน งานของส่วนตัว งานของห้องแลบงานของภาควิชาจนไปถึงงานของคณะต่อไปนะครับ ผมเองอาจจะเคย บอกพวกเราไป ทำไมไม่ไปลิน นะก็ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะ เล่าให้ฟังว่าเออ หลังจากที่ผมพบพวกเราไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีแล้ว ตอนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าเอ้ยบริบทภาพรวมของ ของโลกเนี่ยเป็นยังไง ของประเทศไทยเป็นยังไงแล้วก็ ของคณะที่จะต้องปรับตัวเป็นอย่างไรบ้าง นะ หลังจากที่ ที่เรามาดูผมผมใช้รูปนี้ไปแล้ว ตรงกลางอะ ใช้รูปนี้ไปบอกว่าเอ้ยอยากเห็นคณะเราไปได้ไกลๆ ใครเป็นคนบอกว่าเราไปได้ไกลไม่ใช่ตัวเราบอกเอง วันนี้เมื่อกี้นี้ที่เพิ่งโชว์ ก็ คิว เอส Ranking ออกมา รวมก็ นะภาคเคมีดีขึ้นคะแนนสูงขึ้นเยอะ นะภาคภาคไฟฟ้าคะแนนลดลงไปนิดหน่อยอยู่ประมาณเดิม ภาคโยธาคะแนนขึ้น ยิ่งตก เหรียญมันมามาหายไว้นี่ ฐานมันจะ ไม่ไม่ไม่ใช่ อ่า เพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นกระจกสะท้อนบอกว่าเฮ้ย performance ของเราเป็นยังไง นอกเหนือไปจากสิ่งที่ เราทำกันอยู่ โดยปกติเรามาเป็นอาจารย์ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเรามีอิสระเยอะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ในโลกของความเป็นอิสระเนี่ย เราก็ ทำในสิ่งที่เราทำ ในการขับเคลื่อน ภาควิชา ขับเคลื่อนคณะ บางทีแรงที่เราขับเคลื่อนไปมันก็อาจจะไปคนละทิศสวนกันบ้างหักร้างกันบ้าง ไม่ได้อะไร alignment ไม่ดีเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนให้รถวิ่งไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่แรงเท่าที่ควร วันนี้ก็อยากจะมาดูว่าเออแล้วทำยังไงจึงจะทำให้ไอ้ power ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมา align ด้วยกัน แล้วก็ไปด้วยกันได้ เป้าหมายที่วางไว้ ก็เป็นเป้าหมาย ชั้นเลิศดีแล้วเราจะเดินไปอย่างไรนะ สิ่งที่เคยบอกไปเมื่อเดือนพฤศจิก หลายๆเรื่องเนี่ยอย่างที่ผมพอจำได้บอกไปว่า เฮ้ยในบริบทระดับโลกตอนนี้เนี่ยการแข่งขันในเชิงของการลงทุน ในเรื่องของ higher education เยอะนะ หลายประเทศโอ้ยลงกันเยอะเลย ญี่ปุ่นเกาหลี แม้แต่ในอาเซียนโอ้โหลงเงินกันเยอะ ในขณะที่ ลงเงินไปเพื่ออะไรนอกจากปรับปรุงเรื่องฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆลง ดึงนักเรียนอีก ถูกไหมนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาทำกันมา ผมรู้ล่วงหน้ามา ห้าหก ปี แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไร เราก็เออนะเขาลงทุนกันไป เราไม่ได้ response อีกอันหนึ่งที่เราเห็นชัดเจน ตอนนี้ นักเรียนปโทปเอก ทุกภาค ทุกภาควิชา ลดลง คนสมัครลดลง แนวโน้มนะ คุณภาพลดลง อันนี้คือสิ่งที่ที่เห็นกันอยู่ เห็นกันมาปีนี้เพิ่งเห็นเหรอ เปล่า เห็นมาตั้งหลายปีแล้ว response อะไรบ้าง น้อย เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเขาบอกว่าแย่งชิง top talent students แล้วเราทำอะไรบ้าง เราไปแย่งชิงไหมเราก็ไม่ได้เราก็ยังเหมือนเหมือนเดิม นะ จนกระทั่งเมื่อไม่นานนี้ผมก็เพิ่งรู้อ๋อโตเกียวเทค นะโตเกียว ที ไอ ที ใช่ไหม มาตั้งอยู่ที่ไซพาร์ครับเฉพาะปริญญาโท ร่วมกับสี่มหาวิทยาลัย มีพวก เอส ไอ ไอ ที เค เอ็ม ไอ ที แอล ลาดกระบังนะบางมด เกษตรศาสตร์ นะ รับเฉพาะปริญญาโทไปเรียนกับ สี่มหาวิทยาลัยนี้ด้วยแล้วเขาก็จะเขาก็ให้อาจารย์จากโตเกียวเทคมาสอนด้วย สอนเสร็จร้อยคน ยี่สิบห้าคนโดยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งไปเรียนต่อเอก ที่โตเกียวเทค เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าตามที่คุยกับ professor เขาก็คือว่า โตเกียวเทคเป็นที่ที่เป็นสถาบันที่มีนิสิตปริญญาเอกจากต่างประเทศมากที่สุดในญี่ปุ่น นี่เขาว่างั้นนะ ก็มาดูจากบ้านเราไปเยอะ แล้วก็ให้ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด อันนี้คือการแย่งชิงอีกเหมือนกัน แย่งชิง นักเรียนซึ่งจะ top quality หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามาแย่งชิงนักเรียนไปแล้ว นั้นก็ไม่น่าแปลกเพราะว่าเขามาแย่งชิงแล้วเราทำไงเราก็ดู เราไม่ได้ response นะ เชิญหัวหน้าภาคมาประชุม ทุกภาคโอ้ crisis crisis หลายคนอยู่ในที่นี้อยู่ด้วย ใช่ไหม ปันอยู่ด้วย เขาบอกเฮ้ยต้องทำยังไงเอาละตกลงหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เรียบร้อย บอกไปเฮ้ยส่งข้อมูลมาเลยอย่างนี้อย่างนี้ จนกระทั่งวันนี้ ผ่านไปเดือนหนึ่ง ไล่ตามแล้วข้อมูล ยังไม่มานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยออกไปในลักษณะที่ เออ ไม่รู้เป็นเพราะกระบวนการในการสื่อสารจากภาคลงไปไม่ใช่เฉพาะภาคปันนะที่ไม่ส่ง ทุกภาค <laughs> นะตกลงกันเรียบร้อยเฮ้ยโอ้ย crisis ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ ถึงวันนี้เท่าเก่า ผ่านไปเดือนหนึ่งละ อ่านี่คือนี่คือปัญหาของคณะเราไง เพราะคณะเป็นของทุกคนไม่ใช่ของกู เขาก็ถึงบอกคณะของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีคุณธรรมสูง เพราะผมไม่ทำ คุณทำอย่างเดียว คุณทำผมไม่ทำ ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยอยากให้ พวกเราเนี่ยเฮ้ยช่วยกัน ดูแลขันน็อต ภาคแลบกันด้วยนะ นะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้น มาแล้วนะ เราต้องปรับเปลี่ยน ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนทุกคนยังบอกว่า ผมเป็นคนมีคุณธรรมสูง ไม่ไปช่วยกันขับเคลื่อน นะเหมือนภาค ปันเนี่ย นะวันนี้พูดถึงปันเยอะหน่อยเพราะเป็นหัวหน้าภาค จะรู้ว่า how suffer he is <laughs> แล้วว่ามันจะต้องใช้เดียว มันคนมาช่วยมันน้อย นะเพราะทุกคนบอกเป็นเรื่องของหัวหน้าภาค นะฮะก็ suffer กันไปเยอะนี่ลาออกไปแล้วนะเนี่ยแต่ไม่ให้ไป <laughs> <laughs> นี่นี่ก็เป็นเรื่องที่โอ้ รุ่นกลางเนี่ยก็เลยอยากจะบอกเฮ้ยรุ่นกลางเนี่ยผมต้องการ empower ให้รุ่นกลางช่วย ช่วยขับเคลื่อนด้วยนะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตั้งเป้า อยากจะเห็นพวกเรา วิ่งเล่นขยันในเกมมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเรื่องการปรับเปลี่ยน เป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนสัตว์โลกถ้าไม่ปรับเปลี่ยน พฤติกรรมไม่ปรับเปลี่ยนตัว หรือหรือระบบอะไรต่างๆของตนเองไม่มีวิวัฒนาการตามการเปลี่ยนแปลง ในที่สุด ก็สูญพันธุ์ เราก็เหมือนกัน วิศวะจุฬาเราก็กินบุญเก่ามาเยอะ นะวันนี้การที่มันค่อยๆ drop ลง drop ลงแล้วเห็นเทรนด์เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบไปภาษาบ้านๆก็คือบุญเก่ามันเริ่มหมด เราต้องสร้างบุญใหม่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่อยากจะเห็นว่าเฮ้ยต้องมาช่วยกัน active ในการที่ขับเคลื่อนสิ่งที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนมีเรื่องเยอะแยะเล่าไปแล้ว นะครับในรูปนี้เนี่ยจริงๆก็คือสิ่งที่ผมสรุปไปเมื่อสักครู่นี้แหละ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น แบบเนี้ยรู้มานานหรือยังรู้มานานแล้ววันนี้รู้ไหมรู้ นะมีการทำ internationalization มากขึ้น นะลงทุนเรื่อง higher education มากขึ้น เยอะด้วย เราจะเห็นโอ้โหประเทศจีนมาแรงมาก วันนี้เราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยนะ วิศวะจุฬา เปิดมาก่อน ห้าสิบปีแรกตอนนี้เดี๋ยววันที่สองมิถุนาเราจะฉลองหนึ่งร้อยสองปี นะทำไมไม่ฉลองวันที่หนึ่ง มิถุนาเพราะเป็นวันสถาปนาคณะพอดีวันที่หนึ่งเป็นวันวิสาขะ ก็เลยต้องจัดวันที่สอง นะบางคนไม่ทันฟังดีๆเลย โอ้โหแย่จริงไม่จัดวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเป็นวันสถาปนา คือบางคนนี่ sensitive ไง response เร็วมาก ได้ยินปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ ต้องบางเรื่องบางทีได้ยินแปลกๆมันต้องเช็คดูก่อน นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการลงทุนทางด้าน higher education โอ้เขาลงกันเยอะมาก top talent student โอ้โห แข่งขันกันเยอะ นี่คือความเป็นจริง เรารู้ไหมรู้เราทำอะไรไหม อยู่ที่คณะ คณะทำอะไรก็ทำตามนั้นนะ นะเป็นเรื่องของคณะ เรื่องของคุณธรรม นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ถึงบอกว่าเฮ้ย ช่วยๆกันหน่อยถ้าลำพังเฉพาะขับเคลื่อน ผ่านผู้บริหารคณะผ่านผู้บริหารภาคถ้าอาจารย์ ไม่ร่วมกัน ถ้าทุกคน hands off มันก็จะขับเคลื่อนไม่ไป สิ่งที่เราที่ผมกำลังคุยอยู่ตรงนี้ก็คือว่าเฮ้ยเราต้องสร้างบุญใหม่ ต้องช่วยกันในการขับเคลื่อนติดปัญหาอะไรช่วยมาบอก ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอาจารย์รับลูกไปทำนะ decentralize ไปไปไปทำไปทำทำไม่ได้แล้วผมก็เฮ้ย นะผมมีอำนาจเยอะกว่าผมก็ว่าว่าว่าจริงๆผมก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่า เฮ้ยทำไมมันถึงบริหารแล้วมันไปไม่ได้วะ นะวันนี้ก็ถึงต้องมา fine tune นะว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรา เคยเล่าทุกๆคนไปเคยเล่าประชาคมพวกเราไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนวันนี้ไปอะไรได้แล้วบ้างนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เป็นตัว ท้าทายคณะวิศวะผมสรุปมานะฮะก็คือ ตอนนี้เราแข่งขันเยอะ ไม่ว่าเราอยากจะแข่งหรือไม่แข่ง แต่เราอยู่ในบริบทที่มันแข่ง เราหนีไม่ออก แข่งทั้ง ระดับชาติแข่งทั้งระดับนานาชาติ การจัด World Ranking คิว เอส จัดออกมาเราก็ได้ที่เท่านั้นเท่านี้ นะภาคเคมีอยู่ top ร้อย ภาค ไฟฟ้าเครื่องกลโยธา อยู่ top สองร้อย นะวันนี้ที่ออกมาแล้วนะ ในสาขา วิศวกรรมศาสตร์ จัดออกมาหลายสาขาแต่ว่าภาพรวมทั้งมหาวิทยาลัยภาพรวมทั้งคณะยังไม่ออกต้องรออีก สองสาม เดือน ตอนนี้ก็ออกเรื่องสาขามาก่อน เพราะฉะนั้นการแข่งขันเกิดขึ้นทั้งในส่วนของ ภายในประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติ การแข่งขันแปลว่าอะไร แข่งขันทั้งในเรื่องของ การแย่งชิงทรัพยากร ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ แข่งขันทั้งในเรื่องของการแย่งชิง ตัวนิสิต ที่จะไปเป็นตัวขับเคลื่อน ให้แก่งานของเราอันนี้เป็นเรื่องที่ รับรู้รับทราบเกิด แล้วจะ response อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ พูดใน bullet ที่สองบอกว่าเฮ้ย big shift highly specialized แปลว่าอะไร แปลว่าศาสตร์ที่เรามีอยู่ แบบเดิม discipline conventional discipline เช่นไฟฟ้าโยธาเครื่องกล เคมี คอมพิวเตอร์สิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยว่าไปนี่คือสิบสองภาคหลัก เป็น discipline แบบเดิม ถือว่า highly specialized ในแต่ละ field ลึกๆๆลงไป วันนี้จะเห็นแนวโน้ม highly specialized เนี่ย มันเหมือนกับตอกเสาเข็มลงไปมันตอกไม่ลงค่อยลงแล้ว มันเริ่มต้องเชื่อม เชื่อมพื้นเชื่อมชั้น ให้มันเกิดไปอีกสักพักใหญ่ๆพอเชื่อมเสร็จเรียบร้อย เชื่อมเสาเข็มก็คือศาสตร์ต่างๆเรียบร้อยแล้ว มันถึงจะต้องสร้างเสาต่อ สร้างชั้นต่อไปเรื่อยๆขยับเป็นทีละ เสาเสาขึ้นไปนะฮะ ในแต่ละศาสตร์ วันนี้ ความต้องการที่จะต้องในการที่จะเชื่อมโยง ศาสตร์ต่างๆมากขึ้น วันก่อนเห็นข่าวอาจารย์ลงกรณ์ ทำกับอาจารย์อัจฉริยา ใช่ไหมที่ ที่สัตวแพทย์ ใช่ไหมเอออันเนี้ยนี่ก็คือ การเชื่อมโยงแหละเริ่มเริ่มหลีกออกจาก เริ่มเห็นความสำคัญของการที่ ออกจากเฉพาะเรื่องเครื่องกล เรื่องวิศวะเครื่องกลไปเริ่มเชื่อมกับคนอื่นนี่คือเริ่มเริ่มเชื่อม แล้วมันก็จะเกิด differentiate ในงานของตัวเอง มีจุดขาย อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะ อันนี้พอดียิ่งดีนี่ออกไปจากคณะไปเชื่อมกับสัตวแพทย์ ในทุนมาบุญครอง ก็เชื่อมกันระหว่างภาคมีโครงการ อันนี้เป็นเป็นเทรนด์ที่มันจะต้องมานะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำให้มันเกิดเมื่อเช้ารุ่นเล็กมาเนี่ยผม happy เพราะตอนพักเนี่ยโอ้โหทุกภาคคุยกันหมดโอ้ยแล้วบอกเดี๋ยวกลับไปเราไปทำต่อ การจะทำงานร่วมกันมันต้องรู้จักกันก่อน ถ้าไม่รู้จักกันทำงานแล้วมันไม่สนุก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเออเดี๋ยวกลับไปจัดเวทีคุยกันหารือกัน งาน ทำคนละเรื่อง ผมเสนอไปประมวลเสนอไปใครอีกคนหนึ่งเสนอไปในแต่ละสาย เสนอไป value ก็ไม่สูงเท่าไหร่แต่ถ้ามารวมกัน value สูงขึ้นกว่าเดิมเยอะ ใช่ไหมสปอนเซอร์ที่จะให้เนี่ยก็ดูแล้วเอ้ย value มันสูงขึ้นเยอะ นะ need to develop distinctive strength อันนั้นเป็นเรื่องปกติคือ ใน discipline base ที่เรามีอยู่เรามี strength ของเราอยู่แล้วแต่ทำยังไงจะให้มันแหลมคมมากขึ้น distinct นะ เรื่องสมมุติว่าอย่าง เราจะทำเรื่องของอไฟฟ้า นะ ไฟฟ้าเรื่องของทางด้าน อิเล็กทรอนิกส์ นะ metering device จะมิเตอร์อะไร นะเป็นเรื่อง remote sensing ไหม เป็นเรื่องอะไรไหมเราจะ strong ทางไหน ไม่ใช่บอก ทุกเรื่องมิเตอร์กูเอาหมด ไม่ได้ เราจะเจ๋งตรงไหนจะแหลมคมตรงไหนอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ ที่ต้องดู นะแล้วก็ต้องกำหนดว่า เราจะทำอะไรให้เราแหลมคมแล้วจะต่างจากคนอื่นอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่คณะต้องดูแล้วจริงๆภาควิชาต้องดู ทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่า ในช่วง ตั้งแต่ผมมาเป็นคณบดีแล้วกันเอางั้นช่วงอื่นไม่ต้องดู ก็จะมีการเรื่องของ เค พี ไอ เยอะได้นะ เฮ้ยต้องผลิตอย่างงู้นนะอย่างนี้นะภาควิชาก็จะมีเรื่องของ เริ่มอาจารย์หลายท่านเริ่ม รู้สึกไม่ค่อยสบาย เฮ้ยทำไมมันจะมาบังคับกูเลยวะ สมัยก่อนทำไมไม่เห็นบังคับ นี่คือเรื่องของเทรนด์ของการเปลี่ยนแปลง ที่บอกว่าเนี่ยเขาเปลี่ยน มหาวิทยาลัยก็ enforce มานะ เพราะฉะนั้น แน่นอนทำไมมันถึงรู้สึก ไม่ comfort เพราะเราอิสระ โดยปกติเราอิสระ เพราะฉะนั้นเรามาเป็นอาจารย์ เราสอนหนังสือ เป็นหลัก ในภาพของอาจารย์ข้างนอกด้วยเอาเอารุ่นศิษย์เก่าเลยแล้วกัน อาชีพอาจารย์พ่อแม่ด้วยแล้วกันอาชีพอาจารย์คืออาชีพที่สบายมาก ใครมาเป็นอาจารย์นี่มันจะเฉยๆเขามองอย่างนี้ ไม่ทำหาอะไรพูดอย่างเดียวเนี่ยเขาพูดอย่างนี้นี่รุ่นพี่นะ เหมือนกับที่ฉายในวิดีโอวิศวะจุฬานี่พี่จ๋อบอก ถ้าเป็นเอกชนแบบพวกผมเจ๊งไปนานแล้ว นี่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ผมพูดวิดีโออัดไว้เรียบร้อย นี่คือภาพของเขา นะ เฮ้ยเราก็ต้องรู้เฮ้ยนี่เป็นอย่างนี้พอมันอิสระมาก เรามาสอนหนังสือเสร็จ เช้าบ่ายเราให้กูไปทำงาน consult ด้วย เพราะเราต้อง earnings เงินเดือนมันน้อย มีลูกมีเมียมีนู่นนี่นั่น กิ๊กไม่นับ เยอะแยะ โอ้ค่าใช้จ่ายเยอะ กินแต่เงินเดือนไม่พอก็ต้องไปทำอย่างอื่นทำไปทำมาเฮ้ยงานสอนนี่เป็นงานรองเว้ยงานหลักคืออันนู้นอ่าอันนี้ก็คือเรื่องของของอิสระพออิสระมากๆเฮ้ยมหาลัยก็ดูเฮ้ยเงินงานไม่ออกว่ะก็ต้องเริ่ม regulate ใช่ไหม regulate ก็ผ่าน criteria ต่างๆ ที่พวกเรากำลังเริ่มเริ่มประสบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมยังบอกว่า regulation พวกนี้ criteria พวกนี้ เค พี ไอ พวกนี้มันจะเข้ามามากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่ เราอยู่ในบริบทที่ที่มีการแข่งขัน ทั้งในระดับ local แล้วก็ global อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราหนีไม่พ้น พอมาเป็นคณบดี ก็มานั่งดูแล้วก็ปรับเป้าหมาย การทำงานพวกเราทุกคนต้องมีเป้าหมาย เรามาเป็นอาจารย์เรามีเป้าหมายอยู่แล้ว จะเป็นอะไร แล้วแต่ใคร บางคนบอกเฮ้ยผมอยากเป็นสอก็ต้องทำให้มันถึง บางคนบอกเฮ้ยผมเป็นรอสอพอแล้ว ผมจะไปทำอย่างอื่นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมมีเป้าเฮ้ยบางคนบอกว่ามาแล้วเนี่ย ผมจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งถ้าใครพูดถึงเรื่องนี้ต้องนึกถึงผม อ่านี่ก็เป็นอีกเป้าหนึ่งของแต่ละคนใช่ไหมคราวนี้เป้าเหล่านั้นเนี่ยมันจะมา blend กันยังไงทำให้เสริมให้คณะเดินหน้าไปได้หรือเปล่าตามเป้าหมายที่วางไหมเพราะฉะนั้นในวิสัยทัศน์ของคณะ Product หลักของคณะก็คือนิสิตเรา ผลผลิตที่เป็นนิสิตของเรานะเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าวิศวกรของเราที่ออกไปเนี่ยต้องคุณภาพคับแก้วอยู่ระดับนานาชาติได้นะ สู้อย่างน้อยที่สุดต้องสู้ในระดับ region ได้ นี่คือเป้าของเรานะในขณะเดียวกันผลงานของคณะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี อย่างเดียว ในโลกปัจจุบันเนี้ยต้องออกไปทางด้านนวัตกรรมด้วย ในโลกในอดีตตั้งแต่สมัยไม่ต้องไปถึงดึกดำบรรพ์เอาแค่สมัยเกษตรกรรมก่อนพอหลังจากคนที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว ก็ต้องการผลผลิตที่เยอะขึ้น ก็มีโลกของการเกษตรกรรม หลังจากเกษตรกรรมมีเรื่องของโลกอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมก็ต้องทำ regulate and control เยอะทำยังไงจึงจะผลิตได้เป็น mass product คุณภาพยังดีอยู่ ก็ต้องมีเรื่อง regulation and control เยอะ แล้วเราก็ถนัดอย่างนั้น ก็ต้องมีเรื่อง เค พี ไอ อะไรต่างๆ แต่ในโลกวันนี้วันก่อนคุยกับไอ้เกรกว่าที่ผู้แทนการค้าประจำเอเปกที่จะมาอยู่ประเทศไทย นะเกรกก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ศาสตร์ทางด้าน engineering ในอเมริกาเนี่ยโอ้โหฮอตพอแล้วเขาเด็กจบวิศวะไม่อยากไปทำงานพวกบริษัทใหญ่ๆแล้ว จบปุ๊บอยากตั้งบริษัทตัวเอง คนสองคนก็พอ แล้วเดี๋ยวมันมีกลไกที่มันทำได้ คิดนู่นคิดนี่ทำได้ละแล้วก็เป็นแนวโน้มที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต เราต้องเตรียมตัวพวกเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่รอจนมันเกิดแล้วเราค่อยทำนะเพราะฉะนั้นในยุคนี้ยุคที่เรามองไปในอนาคต ยุคสำหรับที่เรากำลังอยู่นี่ประเทศไทยจุฬาแล้วก็วิศวะยังอาศัย regulation and control อยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี เค พี ไอ นั่นคือยัง regulate อยู่ถูกไหมเป้าต้องให้ได้อย่างนี้นะอย่างนี้นะ regulate แล้วก็ control ให้มันได้ แต่ถ้าให้มันดีมันต้องไป step ถัดไปเมื่อ regulate and control จนกระทั่งทุกคนมีคุณภาพคับขวด motivation ดี การที่ regulate and control เนี่ยทำให้ทุกคนทำแค่ถูก regulate ถ้าไปถึงอีกระดับหนึ่ง หน้าที่ผู้บริหารก็คือต้อง unleash potential ออกมานะถ้าไป regulate เนี่ยจะได้ผลลัพธ์น้อย แต่ถ้าให้เขาปลดปล่อยศักยภาพเขาก็อยากทำอะไรทำมีอะไรไป facilitate นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวัง ถ้า unleash potential ได้ ผลตอบมันจะดีขึ้นกว่าการ regulate and control นั่นคือวิศวะจุฬาในยุคถัดไป แต่วันนี้ยังต้อง regulate and control เพราะนี่เป็นมุมมองผม ถ้าไม่ regulate and control เลย chaos ไม่ทำงานนี้ไม่เอา งานนี้ไม่มีใครทำก็เลยยังต้อง regulate and control อยู่ แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยัง regulate and control แสดงว่าของยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไม่สามารถผลิตไปได้ แต่ว่าวิสัยทัศน์เราคือเราอยากให้ไปเกิดนวัตกรรมเกิด